โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกตัวเกม Real ๆครับ ตัวเกมแบบ ไม่ค่อยมีอะไรมากผมแค่ลงพวก boost FPS แล้วก็เปลี่ยนนิดหน่อย มันเป็นตัวเกมเปล่านะ ผมเอามาลงอะไรครบหมดเลยอะ พวกแซมฟันพวกอะไรครบหมดเลย อันนี้ก็ Real ๆเลยลื่นๆเลยผมบอกเลย นี่ผมจะถ่ายให้ดูนะ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> เอาไปไป อุ้ยอุ้ย หยอกหยอกหยอก นี่ถ่ายไม่ไปครับ เสียงตีก็จะติ้ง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 เนี่ยครับ ตัวเกมก็จะเป็น แบบเดิมๆเลยอะ แต่ลื่นนะ ผมบอกเลย ผมก็จะลงพวกอะไรวะ ปรับพวกโทนอะ WNT ใช่ ปรับพวกโทน WMT นี่ปรับได้หมดเลย อันนี้ก็ในอันนี้น่าจะสวยๆสุดแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะสวยๆเลย ใน mod ก็ มีพวกนี้ APS Boost HUD Skin คาตานะ ก็ mod ถนน mod skin อะไรต่างๆครับ แล้วก็มันจะมีอะไรนะ ปรับ คำสั่งปรับไอเนี่ยอะไรวะ คำสั่งเปลี่ยนสีเงินอะแต่ผมจำไม่ได้อะ <laughs> เออเดี๋ยว ไหนไหนมึงเอามาให้เขาไทย เอ้ย มาให้ถ่ายอีกรอบหนึ่งดิ มาให้ถ่ายอีกรอบหนึ่ง นี่เวลากดคลิกขวามันลงไอ้นี่ไปด้วย มันจะขึ้นไอ้เนี่ย เออ นี่ ถ่ายง่ายนะผมบอกเลย ลื่นๆเลย ไปแล้วครับ แล้วผมบอกเลยนะ คอมกากเล่นได้ คอมแรงเล่นดีครับ ไปแล้วครับ เจอกัน และก่อนจะไปผมลืมบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไอคอนหมัดครับ เสกเอ้ยศักดิ์สิทธิ์มากไอคอนนี้บอกเลย ใครที่เอาไปใช้หรือเอาไปเปลี่ยนเนี่ย ผมบอกเลยถ่ายเร็วทุกคนอะ confirm นะครับ <laughs> ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์